สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจออีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำครับสำหรับรวมโปรโมชั่น เน็ต AIS 5G นะครับ เริ่มต้นเพียงนะครับ15 บาทเท่านั้นนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับท่านผู้ชม ที่ทำให้คุณได้ใช้เน็ต 5G เร็วแรงเพียงแค่สมัครแพ็กเกจ AIS 5G ราคาเริ่มต้นเพียง15 บาทเท่านั้นนะครับ ใช้งานได้ทั้งลูกค้า AIS รายเดือนและ ระบบเติมเงินนะครับ มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับโปรโมชั่นนะครับ ตัวแรกนะครับเราจะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต150 เมกะไบต์นะครับตัวนี้ใช้ได้30 วันนะครับส่วนเกินจะถูกคิดคำนวณจากโปรโมชั่นหลักนะครับ ราคานี้นะครับ15 บาทนะครับ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้เน็ตความเร็วสูงสุดนะครับ 5G 4G 3G เป็นจำนวน150 เมกนะครับส่วนเกินจะถูกคำนวณจากโปรโมชั่นหลักนะครับของลูกค้านะครับค่าบริการ15 บาทนะครับไม่รวมแวตนะครับใช้งานได้30 วันนะครับหักค่าบริการทุก30 วันใช้งานต่อเนื่อง24 เดือนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเน็ต15 บาทนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเน็ตนะครับ23 บาทนะครับ300 เมกะไบต์นะครับตอนนี้ใช้เน็ตความเร็วสูงสุดนะครับ 5G 4G เป็นจำนวน300 เมกะไบต์นะครับส่วนเกินจะถูกคำนวณจากโปรโมชั่นหลักของลูกค้านะครับ ค่าบริการ23 บาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้งานได้นาน30 วันหักค่าบริการทุก30 วันใช้งานต่อเนื่อง24 เดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับเน็ต300 เมกะไบต์นะครับราคา23 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับเน็ต27 บาทนะครับ800 เมกะไบต์นะครับ ใช้งานเน็ตที่ความเร็วแรงสูงสุดนะครับเป็นจำนวน800 เมกะไบต์นะครับส่วนเกินจะถูกคำนวณจากโปรโมชั่นหลักเหมือนเดิมนะครับ ค่าบริการ27 บาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้งานได้30 วันหักค่าบริการทุก30 วัน ใช้งานนะครับต่อเนื่อง24 เดือนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเน็ตนะครับ 1.25 กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ใช้งานเน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับเป็นจำนวน 1.25 กิกะไบต์นะครับ หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 128 เคบิตนะครับราคา ค่าบริการนะครับ209 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้งานได้30 วันนะครับ หักค่าบริการทุก30 วันใช้งาน ต่อเนื่อง24 เดือนนะครับตัวนี้สำหรับเน็ต209 บาทนะครับความ แรงเน็ตอยู่ที่ 1.2 กิกะไบต์นะครับท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นนะครับเน็ต 2.5 กิกะไบต์นะครับราคา 259 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ใช้เน็ตได้จำนวนนะครับ 2.5 กิกะไบต์นะครับหลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 128 เคบิตนะครับ ค่าบริการ 259 บาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้งานได้ 30 วันหักค่าบริการทุก 30 วันใช้งานต่อเนื่อง 24 เดือนนะครับสำหรับ เน็ต 259 บาทความจุที่ 2.5 กิกะไบต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเน็ต 3.5 กิกะไบต์นะครับราคา 419 บาทนะครับใช้เน็ตความเร็วสูงสุดเป็นจำนวน 3.5 กิกะไบต์นะครับ หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 128 เคบิตค่าบริการ 419 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ใช้งานได้นานใช้งานได้นาน 30 วันนะครับหักค่าบริการทุก 30 วันนะครับ ท่านผู้ชมสามารถใช้งานต่อเนื่อง 24 เดือนเช่นกันนะครับเน็ต 419 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับ เน็ต7 กิกะไบต์นะครับตัวนี้ราคา 505 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้เน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับเป็นจำนวน7กิกะไบต์นะครับหลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 128 เคบิตนะครับ ราค่าบริการ 505 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มใช้งานได้นาน 30 วันหักค่าบริการทุก 30 วันใช้งานต่อเนื่อง 24 เดือนนะครับสำหรับเน็ต7กิกะไบต์นะครับราคา 505 บาทนะครับท่านผู้ชมยังราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อที่เน็ต10นะครับความจุอยู่ที่10กิกะไบต์นะครับราคา615 บาทนะครับ ใช้งานเน็ตที่ความเร็วสูงสุดนะครับเป็นจำนวน10กิกะไบต์นะครับหลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว128 เคบิตเช่นกันนะครับค่าบริการ615 บาทนะครับ ใช้งานได้นานต่อเนื่อง30 วันนะครับหักค่าบริการทุก30 วัน ใช้งานต่อเนื่อง24 เดือนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเน็ตความจุ10กิกะไบต์นะครับราคา615 บาทนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเน็ตที่ความจุ15กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่649 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับท่านผู้ชม ใช้งานที่ความเน็ตที่ความเร็วสูงสุดเป็นจำนวน15กิกะไบต์หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว128เคบิตนะครับ ค่าบริการ649 บาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับใช้งานได้นาน30 วันหักค่าบริการทุก30 วันใช้งานต่อเนื่อง24 เดือนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเน็ต15กิกะไบต์ ต่อมาก็เป็นเน็ตนะครับท่านผู้ชม เป็นเน็ต 20 กิกะไบต์นะครับราคาตัวนี้ 699 บาทนะครับ ตัวนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ใช้เน็ตคุยความเร็วนะครับสูงสุดนะครับ ที่ 20 กิกะไบต์นะครับหลังจากนั้นนะครับใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 128 เคบิตเหมือนกันนะครับ ราคาค่าบริการนะครับ 699 บาทนะครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ใช้งานได้นาน 30 วันนะครับหักค่าบริการทุก 30 วันใช้งานต่อเนื่องนาน 24 เดือนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ สมัครได้นะครับทั้งลูกค้า AIS แบบระบบเติมเงินนะครับหรือวันทุกคอนะครับ และลูกค้า AIS ระบบรายเดือนนะครับท่านผู้ชมอัตราค่าบริการที่กำหนดเป็นอัตราที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับสิทธิการใช้งานแพ็กเกจเสริมนะครับสามารถใช้งานได้หลังจากได้รับ SMS ยืนยันนะครับระบบรายเดือนแพ็กเกจนี้หักค่าบริการอัตโนมัติ ของทุกเดือนนะครับนาน 24 เดือนนะครับส่วนระบบเติมเงินจะตัดค่าบริการอัตโนมัติทุก 30 วันนะครับท่านผู้ชมสำหรับโปรแพ็กเกจเสริมนะครับ เน็ต AIS นะครับ ทางระบบเติมเงินได้รายเดือนสมัครได้เลยนะครับหากใครที่สนใจที่จะสมัครที่โปรโมชั่นทั้งหมดนี้นะครับ เราจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็เป็นลิงก์ของ AIS นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เข้ากด ไปสมัครนะครับก็ จะมีปุ่มสมัครด้านล่างนะครับที่ขึ้นเห็นไหมครับนั่นแหละกดสมัครได้เลยนะครับชอบโปรไหนหรือชอบแพ็กเกจไหนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกนะครับกดสมัคร ตามด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับการรวมเน็ตนะครับ เป็นเรารวบรวมนะครับโปรโมชั่นเน็ต AIS 5G นะครับ เป็นราคาเริ่มต้นเพียง 15 บาทนะครับซึ่งเรามานำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับคุณสนใจสมัครก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ